ไปจ้า ไปดูวิว บรรยากาศสวยๆ ข้างนอก วิวสวยๆ ข้างนอกกัน <coughs> พระอาทิตย์ส่องอยู่ทางนู้นนู่น สวยมากเลยมุมนี้ ดูดิ พระอาทิตย์มันส่องสว่างอยู่ส่วนบน <coughs> สวยมากเลยนู่น อ้าย สะออน มองไปทางใดก็งามไปเบิดจ้ะเบิ่ง ว่ะ งามแฮง ไปจ้ะ ย่างเอาขยะไปถิ่มหน้าบ้าน ไปถ่ายรูปเบิ่งหน้าบ้านพร้อม มาลี เสียงย่าง เสียงย่างฟึบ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  ย่างเทิงก้อนหิน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ย่างเทิงก้อนหิน พะนะ เว้าผิด ย่างเทิงหิมะ มันดังก๊อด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  เอ้า มีเด็กฉี่อยู่ตรงนี้ โอ้ย บ่ให้มันแข็ง ต้องเขย่าเขย่า โอ้โห มักมุมนี่แท้เนาะ มันงามแฮง มาลี แสดงว่ารถเก็บขยะ รถเก็บขยะมันมามื้อวานหรือมื้อเช้าเนาะ นี่ฮอยมันมากลับรถนี่ มันมาเก็บขยะ เพราะว่าเห็นฮอยมันแล้วเบิ่งกับมันหูด หูดต้นสนเหี่ยลงพื้นพุ้นน่ะ ฮะ รถขยะมันสูง ปู๊ เบิ่งยอดพุ้นเหลืองอำฮาม พระอาทิตย์ส่องแสง โอ้ย สะออนว่ะ เป็นต้นน้ำแข็ง <laughs> บ่แม่นต้นไม้เด้อจ้า ต้นน้ำแข็งติ พุ้น <coughs> รถหยังคือสิไปหูดคักแท้วะ พุ้นแหม หูดแฮงคักพุ้น เบิ่งในป่า หม่องมื้อนั้นที่เบลย่างเข้าไปเบิ่งต้นนั่น ต้นที่สิตัดมาเฮ็ดอันต้นคริสต์มาส ย่างเข้าไปนี่แหละ มื้อนั้นยังเขียวอยู่ เบิ่งมื้อนี้เด้อพุ้น ไปไหนมาคะ เธอ ไปไหนมา ช่วงหน้าหนาวต้นไม้ใบมันก็ร่วงเบิด ร่วงเบิด ทีนี้มันก็เหลือแต่กิ่งก้าน พอหน้าหนาวมา ตรงกิ่งก้านมันก็สิเป็นน้ำแข็งเบิด เกาะงามๆ เฮ้ย สะออนเด้ พุ้นน่ะ พุ้น สะออนในความนุ่มนิ่ม มันนุ่มฟู มันเทิงต้นไม้สิมันบ่เกาะกันเนาะ มันบ่เป็นน้ำแข็งแบบแข็งกันแหม มันหนักหนัก เบิ่งเฮาสั่นอันนี้ สั่นแล้วอันไม้มันเงือกขึ้นเลย เบิ่งเบลสิสั่นมัน <laughs> ต้นไม้มันหนัก ลองอันนี้สิ จิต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  เฮ้ย ม่วน ม่วนอยู่ผู้เดียว มาลิ โอ้โห ทำไมตรงนี้สวยจังเลย ยืนเป็นนางแบบเลยเธออะ อุ้ย อุ้ย งามแฮงพุ้น มาลิ อย่าไปไกลเด้อ เดี๋ยวรถมา เข้าใจไหมลูก หืม เอาวิ่ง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  เดี๋ยวดูไปรษณีย์แป๊บนึง <coughs> ดูกล่องจดหมายแป๊บนึง วันนี้ไม่มีจดหมายจ้า ตรงนี้ดูดิ มันเป็น โอ้ย งามแท้เนาะ งามแฮง <coughs> หม่องหั้นมัน หม่องเหลืองๆ นี่มันเป็นแสงพระอาทิตย์ส่องมา อันนี้ก็อยู่ในฮ่ม โอ้ย งามขนาด พุ้นจ้ะ ปานว่าของปลอม งามแฮงหลาย นี่ มักหม่องนี้ละแฮง มาเด้อ มาเด้อ ไปเล่นหยังพุ้นน่ะ มาแม่ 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 นี่ มาเด้อ มาเด้อ เบิ่งอันนี้ สะท้อนจากแสงพระอาทิตย์ มาเด้อ มาเด้อ มาเลย มาเร็ว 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 แวะไปทำอะไรนะฮะ เข้าไปเฮ็ดหยัง คือเข้าไปลึกแท้ พุ้นน่ะ อ๋อ พุ้น โอ้ย เดี๋ยวบ่เห็น มาพี้ มาพี้ มาพี้เด้อ แล่นไปหั้นผู้เดียวน่ะ เออ มุมนี้สวย มุมนี้สวย มุมนี้เป็นต้นไม้ต้นน้อย สวย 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 มาลี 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 มาเด้อ มาเด้อ หนาวยัง หึ พอยัง เข้าบ้านยัง ไป โอ้โห นู่นจรวด นู่นอยู่บนท้องฟ้านู่น นู่นจรวดจ้านู่น ขาวๆ หน่อยๆ หม่องนี้แฮ่งงาม พุ้น พระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังตก ตอนนี้บ่าย 2 ครึ่ง สิเข้าบ่าย 3 พระอาทิตย์ตกแล้วจ้า เฮาสิซูมเบิ่งจรวดมันสิฮอดบ่ เอาพุ้น พู้นน่ะจรวด จรวดดำๆ น้อยๆ พู้น ทางพี้ก็งาม เห็นบ่